ข้อที่ 8 ซึ่ง ข้อนี้ถือเป็นข้อที่ต้องพิสูจน์สูตรนะครับ เป็นโจทย์ข้อที่ยากข้อหนึ่งของ โรงเรียนในเรืออากาศ พี่เอสเป็น ครูที่ชอบสอนการคิดเลขแบบจินตคณิตเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เหมือนกัน ตั้งแต่เด็กมาแล้วพี่เอสเห็นข้ออย่างนี้พี่เอสจะไม่ทำเลยนะฮะพี่เอสจะใช้การวาดรูปฮะ วาดรูปแบบของจริงเลยว่าเขาบอกอะไรมาก็วาดรูปแบบนั้น แล้วก็ใช้การกะระยะ แล้วก็ไปแทนค่าตัด choice เอา มันจะดูง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะข้อนี้ก็ใช้ในการสารภาพกันข้อนี้ไม่ได้ใช้การทำโจทย์เลยนะฮะข้อนี้ใช้การแทนค่าเอาอย่างเดียวเลยนะครับอันดับแรกเราวาดรูปก่อนฮะรูปวงกลมเอาเหรียญบาทหรือว่าที่เรามีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยนะมาวาดวงกลมก่อน แล้วเขาบอกว่ามีระยะ AB นะครับ C D E DE กับ EC มันยาว10เท่ากันแปลว่าระยะมันเท่ากันแค่นั้นเองมันหลอกมา10อะไรไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ เราพยายามวาดรูปให้มันเท่ากันแล้วกันนี่เราวาดรูปจากการกะระยะเอานะฮะให้มีค่าเท่ากับ10เท่ากัน หลังจากนั้นก็วาดให้มันกลายเป็นห้าเหลี่ยมฮะ พอหลังจากวาดเป็นห้าเหลี่ยมแล้วเราก็กะด้วยสายตา นะครับในเมื่อ E กับ A มันยาว10 A กับ B ก็ยาวประมาณ8ฮะ ถ้าความยาวขนาดนี้10ความยาวขนาด BC ก็ประมาณ9เราเดานะฮะนี่เดาเอาใช้หลักการเดาเอาง่ายๆแล้วก็ DC เนี่ยมันยาวกว่า อีก10เล็กน้อยก็ให้มันเป็น11ฮะ พอได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราต้องการคือจุด AP ก็คือจุดเนี้ย A มาหา P เราก็กะด้วยสายตาว่ามันมีค่าครึ่งหนึ่งของ10ก็เกือบไปถึง10ก็ประมาณ 4.5 เพราะฉะนั้น ถ้าเรากะด้วยสายตาคำตอบของ AP จะต้องมีค่า ประมาณหรือเท่าๆกับ 4.5 อาจจะเป็น 5 ก็ได้แล้วแต่ถ้าใครใกล้เคียงตรงนี้ก็เป็นคำตอบอะ ปรากฏว่าเราก็เอา A B C ที่เราแทนค่า A ก็คือมีค่าเท่ากับ 8 B 9 C เท่ากับ 11เนี่ยแทนค่าลงไปในโจทย์ของเรานะครับ A 8 B 9 C 11แทนค่าเลย A 8 B 9 C 11 กลายเป็นเอามาบวกกันนะครับ8บวก9บวก11เป็น17บวก11ก็เป็น28ใช่ไหมฮะ28ส่วน2ได้14โอ้โหไกลกับ 4.5 มากข้อแรกก็ตัดทิ้ง ต่อไปข้อที่2 A 8 B 9บวก11เอามาบวกกันกลายเป็นลบ1บวก11เป็น10 10ส่วน2เป็น5ใกล้เคียงใกล้เคียง นะครับใกล้เคียงเอาเก็บไปก่อน ต่อไปข้อ3แทนค่าลงไปฮะ A B C แทนค่ากลายเป็น3โอ้โห จะ5ใกล้เคียงกว่านะ5ใกล้เคียงกว่า A B C แทนค่าฮะตอบลบ5โอ้โหติดลบเลยไปกันใหญ่ทิ้งไปเลยฮะ ข้อ5ลบ A B ลบ C แทนค่าก็เป็นลบอีกแล้วตัดทิ้งเลยฮะมีคำตอบที่ถูกน่าจะถูก2ข้อคือ2กับ3 2เป็นคำตอบที่ถูกต้องใกล้เคียงที่สุดครับ